สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับดิฉันพาฝันปิ่นทองค่ะ และช่วงรายการโต๊ะข่าว ETV ในวันนี้นะคะ เราจะไปกันที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ซึ่งจะครบรอบ ห้าสิบ ปีที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้นะคะ โดยจะมีกิจกรรมหลากหลายอย่าง ซึ่งจะมีทั้งการจัดตั้งรายการโทรทัศน์ กิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้ในมุมมองต่างๆ รวมถึงการเปิดร้านจำหน่ายสินค้า ไปติดตามได้จากคุณกิติพันธ์นาคมงคลที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยในวันนี้กันค่ะ
การเรียนในระดับอุดมศึกษาเป็นการก่อร่างสร้างนิสัยและความรับผิดชอบของตัวนักศึกษาเองนะครับ เพราะว่ารูปแบบของการเรียนการสอนต่างเน้นให้นักศึกษามีความรับผิดชอบ แล้วก็นักหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ครับ รูปแบบการเรียนการสอนนะครับไม่ได้มีเพียงแต่ห้องเรียนในสมัยก่อนๆแล้วนะครับ แล้วก็มีการประยุกต์นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาผนวกกับการจัดการเรียนการสอนครับ เพื่อเสริมประสิทธิภาพการเรียนรู้และสร้างการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการศึกษา ตั้งแต่ตัวอาจารย์เอง นักศึกษารวมถึงเนื้อหาวิชาที่ทันสมัยครับ โดยมีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับซึ่งตลอดระยะเวลาอันยาวนานนะครับก็ได้พยายามที่จะก้าวเป็นมหาวิทยาลัยไปสู่ความเป็นเลิศทางด้านการเป็นสถาบันการศึกษาที่บ่มเพาะองค์ความรู้ มีทักษะทางวิชาชีพนะครับแล้วก็พร้อมให้บัณฑิตมีความรู้ในการทำธุรกิจ มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ รวมถึงมีความรับผิดชอบต่อสังคมครับโต๊ะข่าว ETV ในวันนี้ครับมากันที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำด้านธุรกิจในเอเชีย ร่วมพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ
ครับ
อาจารย์ได้กำหนดวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยอย่างไรครับ
คือจริงๆวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยนะครับเราก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตลอด ห้าสิบ ปีนะครับ เราจะต้องการเป็นสถาบันชั้นนำด้านธุรกิจในเอเชีย เหตุผลสำคัญเพราะว่าหอการค้าไทยเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยจึงมีประสบการณ์และองค์ความรู้เป็นพิเศษ เกี่ยวกับทางด้านธุรกิจ เพราะเราคุ้นเคยกับนักธุรกิจในเมืองไทยที่ตั้งแต่ระดับจังหวัดนะครับที่อยู่ห้องแถวที่อาจจะมียอดขายปีละล้านบาท จนถึงนักธุรกิจที่เป็นระดับระหว่างประเทศคือระดับโลกเนี่ยนะครับที่มียอดขายปีละหลายแสนล้านบาท ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องการเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในเอเชียนะครับตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราคิดว่าเราได้สั่งสมองค์ความรู้ เราเองมีงานวิจัย แล้วเราก็มีความสัมพันธ์กับมหาลัยชั้นนำของโลก เช่น เรามีศูนย์ศึกษามหาวิทยาลัยชิคาโกมหาวิทยาลัยแห่งค้าไทยนะครับคณาจารย์จบมาจากต่างประเทศนะครับมหาลัยชั้นนำของโลก ดังนั้นเนี่ยครบรอบ ห้าสิบ ปีเนี่ยเราจึงมี ภาพที่สำคัญที่เราต้องการเน้นก็คือว่านะครับ ห้าสิบ ปีของการเป็นผู้นำทางด้านองค์ความรู้นะครับหรือว่าเป็นองค์ความรู้สำหรับผู้นำก็คือ fifty years นะครับ of leadership นะครับ knowledge นั่นก็คือสิ่งที่เราต้องการทำนะครับทั้งทางด้านองค์ความรู้ทางด้านสติปัญญานะครับ
ครับ
ก็คือ ห้าสิบ ปีของการมีภูมิปัญญาสำหรับผู้นำ fifty years of นะครับ leadership wisdom นั่นคือสิ่งที่เราใช้ใน
ครับ
ห้าสิบ ปีนี้ครับ
ครับแน่นอนครับว่าต้องมีกิจกรรมเฉลิมฉลองแน่นอนนะครับอยากทราบว่ากิจกรรมที่มหาวิทยาลัยหอการค้าจะจัดขึ้นนะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ ก็จริงๆจะมีกิจกรรมหลักๆเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ สาม กิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกเนี่ยเป็นกิจกรรมทางด้านวิชาการ
อืม
นะครับก็คือ ห้าสิบ ปีเนี่ยของความเป็นมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยนะครับเราก็จะต้องการที่จะนำผลงานทางวิชาการนะครับที่เป็นวิชาการล้วนๆกับวิชาการเชิงประยุกต์นะครับเราก็ได้มีการจัดธีมงานนะครับที่อย่างที่บอกคือ ห้าสิบ ปีสำหรับความรู้สำหรับผู้นำเนี่ยนะครับเราจึงมีการจัดงานอยู่ สาม วัน สาม วันนี้เป็น สาม วันที่ประเทศไทยเนี่ยจะต้องก้าวเข้าไปสู่นะครับ จุดที่เป็นจุดสำคัญทางด้านเศรษฐกิจธุรกิจ เราก็เลยเลือกอันแรกก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี นะครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ยเราก็เลือกเรื่องที่เกี่ยวพันกับทางด้านการเป็นธุรกิจครอบครัว เพราะว่าธุรกิจของบ้านเราเนี่ย เอส เอ็ม อี หรือธุรกิจหลักๆเนี่ยมาจากธุรกิจครอบครัวทั้งนั้นนะครับและเรื่องที่สามที่เราเน้นก็คือในเรื่องของการสร้างความสามารถในการแข่งขัน
ครับ
การสร้างความโปร่งใสการต่อต้านคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นเนี่ยในงานของเราที่จะจัดประมาณนะครับ
อืม
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มิถุนายนเนี่ยวันแรกเนี่ยเราก็จะเป็นวัน เอ อี ซี Day
อ๋อครับ
เราก็เรียนเชิญนะครับ ดรสุภชัยพานิชภักดิ์เลขาธิการอังถักนะครับ
ครับ
มาเป็นองค์ปาฐก พูดเรื่องจุดยืนของไทยบนบนประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีคณะวิชาต่างๆครับเช่นคณะเศรษฐศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับคณะบริหารธุรกิจคณะนิติศาสตร์นะครับคณะวิทยาศาสตร์คณะนิเทศศาสตร์คณะต่างๆเนี่ยเข้ามาพูดคุยถึงเรื่องของการลงทุนและการค้าใน เอ อี ซี
อืมครับ
วันที่สองเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการที่จะมีเรื่องของธุรกิจ นะครับก็คือเริ่มต้นที่ธุรกิจครอบครัวนะครับจะเป็นวัน Family Business Day
อืม
เราก็จะเรียนเชิญนะครับตอนนี้ทาบทามแล้วก็ติดต่อนะครับก็คือตัว Director ของ Global Family Business นะครับของ ไอ เอ็ม ดี ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจเนี่ยนะครับมาเป็นองค์ปาฐกหลังจากนั้นเนี่ยศูนย์นะครับศึกษาธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมและธุรกิจครอบครัวเนี่ยนะครับหรือศูนย์
ครับ
Family Business เนี่ยก็จะมาพูดถึงการทำธุรกิจครอบครัวนะครับและก็จะมีเรื่องของการทำธุรกิจโดยทั่วไปโดยคณะบริหารธุรกิจและคณะบัญชีนะครับวันที่สามเนี่ยเป็นวัน Competitiveness Day วันที่เป็นการเสริมขีดความสามารถในการแข่งขัน
ครับ อืม
นะครับในวันนี้เนี่ยก็จะให้คณะวิศวะเรื่องโลจิสติกมาพูดคุยเรื่องโลจิสติกนะครับและเป็นคณะนิติศาสตร์นะครับแล้วก็คณะต่างๆมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการต่อต้านคอร์รัปชันเราตั้งใจจะเชิญนะครับทางด้านผู้เชี่ยวชาญจาก โอ อี ซี ดี มาพูดเรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชัน นะครับใน ประเทศไทยและประสบการณ์จากประเทศในยุโรปนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นตัววิชาการ
อืม ครับ
ที่เป็นวิชาการประยุกต์แต่วิชาการที่เป็นวิชาการจริงๆเนี่ยเราจะมีการจัด International Conference ของคณะต่างๆแปดคณะในในมหาวิทยาลัยแห่งชาติไทยนะครับจะเชิญผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการต่างประเทศมาร่วมเสวนาทางวิชาการใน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 เมืองไทยนะฮะแล้วก็จะมีการจัดประชุมเสวนาต่างๆนี่คือส่วนวิชาการ
อืม
งานที่สองเนี่ยเป็นงานที่เรียกว่า ยู ที ซี ซี Fair
ครับ
ก็จะเกิดขึ้นประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มิถุนายน ซึ่งเป็นวันครบรอบ ห้าสิบ ปีของมหาวิทยาลัยแห่งชาติไทยนะครับจะมีการจัดนิทรรศการต่างๆ
อืม
การแสดงสินค้า ซึ่งก็จะเชิญนะครับบริษัทห้างร้านจากสมาชิกหอการค้าไทย แล้วก็จะมีสินค้าจากนักศึกษาโครงการ เอก Project โครงการของเด็กนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งชาติไทยเนี่ยที่เรียนนะครับและตั้งใจทำธุรกิจ
ครับ
ก็จะร่วมมือกับมหาวิทยาลัยแห่งชาติไทยในการก่อร่างทำธุรกิจนะครับเราเรียกว่า
อ่าครับ
เอก Project แล้วก็จะมีการขายสินค้าจากนักศึกษาหลักสูตร Beta Entrepreneur หลักสูตรผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคมนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานแสดงสินค้านะครับงานส่วนที่สามเนี่ยเป็นงานที่ประกาศเกียรติคุณ
อืม มอบรางวัล
ก็จะมีการมอบนะฮะประกาศนียบัตรมอบรางวัลนะครับซึ่งจะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่เป็นภายในกับส่วนที่เป็นสังคมภายนอกส่วนภายในก็จะมีนะครับมอบรางวัล
ครับ
leading student ในสายที่โดดเด่นเราก็จะมอบรางวัลให้นะครับ แล้วก็จะมี leading นะครับ ยู ที ซี ซี people
อืม
ก็คือคณาจารย์หรือว่าพนักงานของมหาวิทยาลัยแห่งชาติไทยที่มีประวัติการทำงานที่โดดเด่นนะครับ ในรอบ ห้าสิบ ปีก็จะมอบรางวัลให้
ครับ
อันที่สามก็จะเป็นเรื่องของ leading alumni ศิษย์เก่าที่สร้างชื่อเสียงกับมหาลัย อันนี้จะรางวัลเกี่ยวกับภายในมหาลัยแห่งชาติไทยนะครับสำหรับรางวัลภายนอกเนี่ยนะครับก็จะเป็น leading นะครับ entrepreneur
อืม
ผู้ประกอบการที่มีความโดดเด่นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จโดดเด่นเนี่ยเราจะมอบรางวัลนะครับและส่วนสุดท้ายก็เป็นในเรื่องของ leading family business ธุรกิจครอบครัวที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็จะมอบรางวัลให้ นี่คือส่วนของงานเฉลิมฉลอง
อืม
ห้าสิบ ปีของมหาลัยแห่งชาติไทยครับ
ครับ ครับแล้วในส่วนของเห็นว่ามีการผลิตรายการโทรทัศน์ด้วย
ครับคือจริงๆก็ต้องบอกครับว่าในวาระเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปีเนี่ยเรามีงานค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่มีงานหนึ่งอย่างที่บอกว่าเราเน้นในเรื่องของธุรกิจครอบครัว
ครับ
Family Business นะครับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเรามีหลักสูตร Family Business แล้วก็มี ศูนย์ศึกษาธุรกิจครอบครัวและธุรกิจขนาดกลางขนาดขนาดย่อมคือ Family Business Center เนี่ยนะครับศูนย์นี้เนี่ยจะให้การอบรมนักธุรกิจที่เป็นธุรกิจครอบครัวว่าจะถ่ายทอดธุรกิจจากรุ่นพ่อไปสู่รุ่นลูกไปสู่รุ่นหลานอย่างไร
ครับ
เราก็คิดว่าการจะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้เนี่ยวิธีที่น่าจะดีที่สุดอันหนึ่งคือทำเป็นรายการโทรทัศน์ นะครับแล้วก็ทำเป็นอะไรที่คนเนี่ยจะเข้าถึงได้ง่าย เป็นเรื่องของการศึกษาผสมกับความบันเทิง ซึ่งเข้ากับยุคสมัยนี้ที่เรียกว่า edutainment
อืม
นะครับมหาลัยการค้าไทยก็คิดว่าในในโอกาสเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปีมหาลัยการค้าไทยเนี่ยเราจึงได้ร่วมกับนะครับเรียกว่าผู้ที่มีความโดดเด่นนะครับชั้นนำในโลกใบนี้เลยเนี่ยนะครับก็คือวงการฮอลลีวูดคือมิสเตอร์ทอมนูแนน
ครับ
เขาจะเป็นโปรดิวเซอร์ของฮอลลีวูดโปรดิวเซอร์สร้างหนังนะครับแล้วเขาได้รับรางวัลออสการ์จากหนังเรื่อง Cash
อืม
คือเป็น โปรดิวเซอร์ที่ได้รางวัลระดับโลกนะครับแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เขาก็คุยกับอธิการบดีรองศาสตราจารย์ดรเสาวนีไทยรุ่งโรจน์นะครับคือว่าเอ๊ะน่าจะทำรายการเกี่ยว
ครับ
Family Business เขาคิดว่าเออน่าจะทำได้แล้วมันไม่ใช่เป็นรายการที่น่าจะผลิตและได้รับการนิยมในไทยเท่านั้นนะแต่มันจะเป็นรายการที่สามารถที่จะจำหน่ายแล้วก็ขายลิขสิทธิ์ให้กับทั้งโลกได้ เขาก็ร่วมกันคิดร่วมกันทำรายการที่ให้มันเป็นระดับโลกนะครับที่เราจะเห็นบรรดาเรื่องอย่างเช่นรายการต่างๆที่ฮอลลีวูดทำที่อเมริกาทำและสามารถขายแฟรนไชส์ได้เพียงทั่วโลกเนี่ยเราคิดทำแบบนี้นะครับแล้วก็ร่วมกับ
ครับ
Workpoint Entertainment ผลิตรายการที่ชื่อว่าที่ชื่อว่า Family Business Open Up นะครับหรือว่าความรู้ต่อธุรกิจนะรุ่นสู่รุ่นนะครับซึ่งจะฉายนะครับเริ่มต้นวันแรกเนี่ยคือวันที่ห้านะครับวันที่ห้าเดือนพฤษภาคมคือเดือนห้า
ครับ เดือนห้า
เวลาห้าโมงเย็นนะครับให้ทายว่าฉายช่องไหน
อ๋อ ช่องห้า
ช่องห้านะเห็นไหมเราใช้เลขนี้เลยห้า ห้า ห้า ห้าจำง่ายๆครับวันที่ห้าเดือนห้านะครับและห้าโมงเย็นที่ช่องห้านี่คือรายการที่จะเชิญนักธุรกิจนะครับที่ประสบความสำเร็จที่เรารู้จักกันดีเลยล่ะหรือเราอาจจะคุ้นเคยในในระดับประเทศคุ้นเคยในระดับระหว่างประเทศและคุ้นเคยในระดับจังหวัด
อ๋อ
พ่อกับลูก
อืม
ปู่กับพ่อปู่พ่อลูกจะบอกรายการร่วมกันและถ่ายทอดประสบการณ์แนวคิดในการทำธุรกิจครับและก็จะมีองค์ความรู้จากคณาจารย์มหาลัยการค้าไทยเข้าไปถ่ายทอดว่าวิธีการทำธุรกิจแล้วเนี่ยมันมีหลักคิดหลักการยังไงแบบนี้
อืมก็เป็นการถ่ายทอดธุรกิจจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก
ใช่ครับ
ครับผมมาถึงเรื่องหลักสูตรและองค์ความรู้กันบ้างนะครับทางมหาวิทยาลัยมีการจัดหลักสูตรเพื่อรองรับประชาคมอาเซียนอย่างไรครับ
คือต้องบอกครับว่าอย่างหอการค้าไทยเนี่ยเป็นเจ้าของและผู้ก่อตั้งมหาลัยการค้าไทย ดังนั้นเนี่ยมหาลัยการค้าไทยอาจจะมีคุณสมบัติพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือโลกธุรกิจเปลี่ยนยังไงเนี่ยทางด้านผู้บริหารหรือว่าประธานหอการค้าไทยและกรรมการหอการค้าไทยซึ่งก็จะเป็นนายกสมาคมในตำแหน่งนะครับ
ครับ
ก็จะมาถ่ายทอดแล้วบอกว่ามหาลัยควรจะผลิตบัณฑิตควรจะพัฒนาหลักสูตรเนี่ยเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างไรนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงเปิดหลายหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรแรกๆเช่นโลจิสติกแบบนี้นะครับแล้วก็หลักสูตรที่เราเปิดยังเป็นที่เดียวและเป็นที่แรกทางด้านเศรษฐศาสตร์คือเศรษฐศาสตร์นะครับประชาคมสิทธิอาเซียน
อืม
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีการทำวิจัยเกี่ยวกับทางด้าน เอ อี ซี เดินทางไปยังประเทศเพื่อนบ้านใน จี เอ็ม เอส ในอาเซียนจริงๆนะครับไปดูเส้นทางโลจิสติกส์ดูเส้นทางการค้าการลงทุน และจะรวบรวมประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยมาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับนักศึกษา เพราะฉะนั้นหลักสูตรของเราในหลายหลักสูตรเนี่ยครับเราก็จะพัฒนาเข้าไปสู่ เอ อี ซี อย่างเช่นเศรษฐศาสตร์ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และเราก็มีหลักสูตรพิเศษคือหลักสูตร เอ็ม บี เอ คือหลักสูตรบริหารธุรกิจนะครับปริญญาโท
อืม
ให้กับนักศึกษาพม่า เราไปเปิดหลักสูตรที่ประเทศพม่าเรียกว่า Offshore เอ็ม บี เอ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่นักธุรกิจชั้นนำของพม่าเนี่ยมาเรียน และตอนนี้ในสองรุ่นละประมาณร้อยกว่าคนแล้วนะครับ
ครับ
ในอนาคตเนี่ยเราคิดว่าเราอาจจะให้นักศึกษาพม่าที่เป็นนักธุรกิจเรียนกับนักธุรกิจไทย ด้วยกันเป็นหลักสูตรที่เราจะได้เพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติด้วย นั่นคือสิ่งที่เราทำงานเพื่อจะรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นอกจากนั้นเนี่ยนะครับคณะมนุษยศาสตร์เนี่ยก็จะเปิดภาษาต่างๆที่ใช้มากขึ้นนะครับในอาเซียนไม่ว่าเป็นภาษาไทยที่เราคุ้นเคยให้ชาวต่างชาติมาเรียน
อืม ครับ อ่าครับ
อันที่สองก็คือภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษาหลัก ภาษาที่สามก็คือภาษานะจีนเกาหลีญี่ปุ่นคือเอเชียตะวันออกคือ เอ อี ซี บวกสามนะครับและในอนาคตเนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะพัฒนาภาษาภาษา ซึ่งเป็นภาษาที่อินโดนีเซียและมาเลเซียใช้ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการพัฒนาเพื่อรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยใช้ภาษาวัฒนธรรมเป็นตัวให้นักศึกษาได้เรียนรู้ครับ
ครับก็เป็นหลักสูตรปริญญาโทในพม่านอกจากนั้นนะครับยังมีโครงการบ่มเพาะนักธุรกิจอีกด้วย
ครับ คืออย่างที่บอกครับก็คือโครงการบ่มเพาะธุรกิจเนี่ยมีสองหลักสูตร
ครับ
หลักสูตรที่หนึ่งเนี่ยหลักสูตรเรียกว่าผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคมเรียกว่า Young Beta Entrepreneur
ครับ
เป็นเด็กนักศึกษาที่ เข้ามาสมัครนะครับมีความตั้งใจทำธุรกิจ และในการสมัครเนี่ยเราจะร่วมกับมูลนิธิสิริวัฒนภักดีนะครับซึ่งมอบเงินทุนประเดิมเบื้องต้นคือ เก้าสิบเก้า ล้านบาท
อืม
ให้เด็กกลุ่มนี้ประมาณปีละ สี่สิบ คนนะครับจะมีการสัมภาษณ์นะครับมีการทดสอบเชาวน์วัยไหวพริบความตั้งใจนะครับและความรับผิดชอบต่อสังคม เด็กจะเรียน สี่ ปีและได้ทุนตลอดนะครับและการเรียนทุนได้ทุนตลอดเนี่ยนะฮะและยังได้เจอนักธุรกิจอย่างเช่น เจอนักธุรกิจระดับประเทศนะครับก็คืออย่างคุณฐปนะสิริวัฒนภักดีนะครับแล้วก็อาจจะเจอนะครับนักธุรกิจเช่นคุณอิสระว่องกุศลกิจนะฮะหรือว่าคุณฉัตรชัยบุญยรัตน์นักธุรกิจชั้นนำของประเทศเนี่ยเราก็จะมีการเรียนรู้ด้วยกันนะครับนั่นคือนักศึกษาที่มาสมัครเรียน
ครับ
อีกนักศึกษากลุ่มหนึ่งคือนักศึกษาที่ตั้งใจทำธุรกิจ ก็จะมีโครงการที่เรียกว่า Egg Project เด็กปีหนึ่งปีสองจะเข้ามาออดิชั่น เขาอยากทำธุรกิจเขามีแผนธุรกิจในใจเขาคืออะไร เราก็จะบ่มเพาะเด็กเหล่านี้เนี่ยนะครับและให้ทุนประเดิมในการทำธุรกิจนี่คือหลักสูตรนี้ครับครับที่ไปสอนครับ
ครับผม ครับสุดท้ายครับให้อาจารย์ฝากถึงการรับสมัครเข้ามหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ
ครับ ก็ต้องบอกนะครับตอนนี้มหาลัยแห่งชาติไทยเปิดรับสมัครอยู่นะครับแปดคณะต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าดูได้จากเว็บไซต์ของมหาลัยก็คือ ดับเบิลยู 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 นะครับ ยู ที ซี ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
ครับ
นะครับหรือว่าถ้าจะโทรศัพท์มาสอบถามก็ ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด นะครับ หกพัน ก็เป็น เบอร์ง่ายๆนะฮะจะเข้าไปดูเว็บไซต์อะไรต่างๆมาได้เลยนะครับสิ่งสำคัญคือการเรียนการสอนที่นี่เนี่ยเป็นการเรียนระบบไฮบริด
ครับ
นักศึกษาจะได้นะครับ iPad นะครับเป็นอุปกรณ์ในการเรียนนะการเรียนรู้จากที่นี่เนี่ยก็คือคณาจารย์เนี่ยจะเตรียม
อืม
PowerPoint เอกสารประกอบการเรียนการสอน แล้วก็ดูได้จาก iPad
อืม
นะครับและหลังจากนั้นเวลาเรียนสอนเสร็จเนี่ยในคลาสก็จะมี Opinion Finder มีการทำโพลในห้อง แล้วก็ดูว่านักศึกษาตอบถูกหรือผิดอย่างไร แล้วก็จะมีการวิเคราะห์ถกเถียงพูดคุยกัน เพราะการเรียนของเราผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ กับองค์ความรู้สมัยใหม่ พร้อมกับประสบการณ์จริงจากงานวิจัย นี่คือสิ่งที่จะได้จากมหาลัยหอการค้าไทยครับ
ก็คือมีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งแหละครับ
มีครับ มีครับ
สำหรับกลับไปทบทวนที่บ้านหรือว่า
ใช่ครับ มาสมัครมาสมัครปีหนึ่งก็จะได้ iPad แล้วก็ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการเรียนการสอนเลย
สำหรับปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับอาจารย์อย่างเงี้ยครับ
เด็กจะถือ iPad เข้ามาคุยกับอาจารย์ในห้อง พออาจารย์ตั้งคำถามปั๊บ เด็กก็จะเห็นบนหน้าจอ อาจารย์ก็ถามว่าคุณคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยนะครับ มีความโดดเด่นทางด้านไหนในอาเซียนใน เอ อี ซี นะ เช่นท่องเที่ยวส่งออกนำเข้าหรือการลงทุน
ครับ
เด็กกดโหวตเรียบร้อย พอคำตอบที่ออกมาหน้าจอเด็กทุกคนจะเห็นว่าเพื่อนๆคิดยังไง อาจารย์ก็จะมานั่งพูดคุยว่าทำไมคุณถึงตอบแบบนี้แบบนี้น่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องจะเป็นการเรียนแบบ
อืม ครับ
face to face พบกับอาจารย์ และจะได้เรียนรู้กับเทคโนโลยีสมัยใหม่
เคยมีผู้กล่าวไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้และความสามารถเพียงอย่างเดียวครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่าที่จะช่วยพัฒนาชีวิตของเราให้เป็นผู้ประกอบการและเป็นนักธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์นั่นก็คือคุณลักษณะคุณลักษณะที่ดีนั่นเองนะครับก็คือมีการฝึกฝนการปฏิบัติรวมถึงความคิดและก็ประสบการณ์จริงสถาบันการศึกษาครับเป็นเพียงแหล่งที่ช่วยเสริมและเพิ่มขีดความสามารถซึ่งตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับก็มุ่งสู่ความเป็นเลิศในการเป็นสถาบันการศึกษาที่บ่มเพาะองค์ความรู้และพัฒนาบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถทางด้านธุรกิจครับเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยต่อไปมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยเป็นอย่างมากนะครับที่ให้เกียรติพูดคุยกับทางรายการโต๊ะข่าว ETV ในวันนี้ครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับหมดเวลาของช่วงโต๊ะข่าว ETV ในวันนี้นะครับผมกิติพันธ์นาคมงคลต้องลาไปพร้อมกับทีมงานโต๊ะข่าว ETV สวัสดีครับ
ช่วงนี้ไปติดตามชมสารคดีชุดข้าวของพ่อค่ะ
ข้าว พืชล้มลุกที่เติบโตได้ตั้งแต่ในที่ดอนจนถึงที่ลุ่มน้ำขัง เมื่อเจริญเติบโตจะแตกกอและมีเมล็ดงอกเป็นรวงข้าว มีสายพันธุ์ทั่วโลกกว่า หนึ่งแสนสายพันธุ์ ความหลากหลายทางชีวภาพเช่นนี้อาจเป็นหนึ่งในหลายปัจจัยที่ทำให้มนุษย์จำนวนมากบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักมานับหมื่นปี ชาวเอเชียซึ่งมีจำนวนกว่าครึ่งโลกล้วนมีข้าวเป็นอาหาร โดยกว่าร้อยละเก้าสิบของข้าวในโลกปลูกและบริโภคโดยคนเอเชีย ข้าวที่ชาวเอเชียปลูกจัดเป็นข้าวชนิดโอไรซาซาติวาซึ่งแยกออกเป็นสามกลุ่มคือจาโปนิก้าข้าวเมล็ดป้อมที่ปลูกในแถบจีนญี่ปุ่นเกาหลี อินดิก้าข้าวเมล็ดเรียวยาวในแถบอินเดียตอนใต้รวมทั้งเวียดนามลาวไทยมาเลเซีย และจาวาดิก้าที่ปลูกมากในอินโดนีเซียและพม่ามีลักษณะระหว่างจาโปนิก้าและอินดิก้า เชื่อกันว่าคนไทยปลูกและกินข้าวเหนียวมาช้านานจนกระทั่งเราเริ่มค้าขายกับชาวชมพูทวีปเมื่อราวพันปีก่อนความนิยมในข้าวเจ้าข้าวราคาแพงจากอินเดีย ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทต่อการบริโภคของคนไทย ข้าวเจ้านั้นก่อนหุงเมล็ดจะใสและกลายเป็นขุ่นเมื่อสุก เมล็ดข้าวเมื่อหุงแล้วไม่ค่อยเกาะติดกัน ส่วนข้าวเหนียวจะเมล็ดขุ่นเมื่อยังดิบใสเมื่อสุกและเหนียวติดกันเป็นก้อน ทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวสามารถทำให้สุกด้วยการหุงต้มหรือนึ่งเพียงขั้นตอนเดียวจึงบริโภคได้สะดวกง่ายดายคงคุณค่าทางอาหารไว้ได้มากกว่าข้าวบาเล่และข้าวสาลีที่ต้องผ่านการแปรรูปหลายกระบวนการเช่นแปรรูปเป็นแป้งนำไปอบเป็นขนมปังก่อนนำไปบริโภค นอกจากนั้นกว่าครึ่งของผลผลิตข้าวสาลีในโลกจะถูกนำไปเป็นอาหารสัตว์ต่างจากผลผลิตข้าวเจ้าข้าวเหนียวซึ่งผลผลิตทั้งหมดเป็นอาหารของมนุษย์ ข้าวจึงเป็นธัญญาหารของแผ่นดินที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวโลกรวมทั้งคนไทยมาช้านาน
ขอขอบคุณมูลนิธิข้าวไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมสารคดีชุดข้าวของพ่อได้ทุกวันจันทร์ในรายการโต๊ะข่าว ETV ค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามชมกศนเพื่อเรียนรู้
หลักการคิดง่ายๆว่า คุณเดินลงไป ในบ้านเนี่ยเดินไปสิบเก้าเนี่ย ให้มีผักได้กิน
เขาบอกเออดีไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะเนี่ยที่บ้านนี้ไม่ต้องซื้ออะไรเลย <laughs> นอกจากหมูเขาว่าอย่างนี้นะ
ของที่เรามาปลูกนี่ก็จะเป็นทั้งสมุนไพรทั้งผัก เพราะฉะนั้นจากบริเวณบ้านเนี่ย เรามีผักเกือบยี่สิบชนิด
แล้วก็อย่างอาจารย์ที่ที่ที่สอนที่เจอหน้ากันประจำก็ให้ความสนิทชิดชมเหมือนกับญาติเหมือนครอบครัวเดียวกัน
เราทำวิจัยเชิงปฏิบัติการนะครับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ให้ครูคนหนึ่งคัดเลือกนักศึกษามาห้าครัวเรือนเรามีแปดสรชก็สี่สิบครัวเรือนให้นักศึกษาเข้ามาอบรมปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคืออะไรให้เขาได้วิเคราะห์นอกจากนั้นแล้วให้ครูไปทำที่บ้านตัวเองด้วยนักศึกษาคนไหนทำได้เป้าที่เราตั้งไว้ก็คือหนึ่งคุณได้ทำบัญชีครัวเรือนสองคุณได้ปลูกผักไม่ต้องไปซื้อผักที่ตลาดมากินหรือว่าซื้อบ้างแต่ว่าก็ให้น้อยลงถ้าหากเป็นไปตามเป้าที่เราไปนิเทศเราก็จะให้ป้ายเศรษฐกิจพอเพียงกศนต้นแบบ
จากจุดตรงนี้นะคะเป็นจุดสืบเนื่องมาจากที่กศน เราได้ทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเราก็มาขยายผลที่บ้านนะคะส่วนใหญ่เขาจะปลูกที่สวนมันไกลจากบ้านเราก็เลยแนะนำให้เข้ามาจัดสภาพให้มาอยู่บริเวณบ้านสามารถลงจากบันไดมาไม่เกินสิบเมตรเราสามารถเก็บผักพวกนี้ได้
ในเรื่องของผักไฮโดรโปนิกนะคะหรือว่าผักไร้ดินเนี่ยเป็นแนวคิดที่เริ่มนะคะจากท่านผู้บริหารเป็นนวัตกรรมที่แปลกใหม่อะค่ะแล้วก็ต้องการที่จะขยายผลต่อลงไปในที่ชุมชน ก็เชิญวิทยากรที่มีความรู้เรื่องผักไร้ดินปลอดสารมาถ่ายทอดให้กับบุคลากรแล้วก็ครอบครัวเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน สี่สิบ ครัวเรือนที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยเพื่อเป็นแนวทางเลือกใหม่ให้กับตนเองแล้วก็ในชุมชนนะคะ
เพาะเอาไว้เราไม่ต้องมานั่งรดน้ำ เราจะยุ่งยากอีกตอนแค่เราเราลงลงรางลงโฟมเราเพาะเม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
กศนนี่คือยาดำคือจะต้องแทรกไปหมดทุกเรื่องผมก็ว่าเออถ้าเราทำดีเนี่ยเราได้ความรู้จากกศนเราก็เอาไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในชุมชนส่วนกศนก็หาความรู้มาให้เราหางบประมาณมาให้เรา
เป็นความที่เคยชินพวกเราทำงานหนักมาตลอดบางทีเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้หยุดกันเลยแต่ว่าก็มีความภาคภูมิใจที่ชุมชนหน่วยงานราชการภาคีเครือข่ายต่างๆให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ก็ที่บ้านก็ไม่ได้ซื้ออะไรอ่ะพูดง่ายๆว่าที่นัดจะไม่ได้กินพวกผลไม้ไม่ได้กิน ไม่ได้กินตังค์เนาะ
ไปติดตามชมบอกเล่า เก้าสิบ กันต่อเลยค่ะ
มหาวิทยาลัยมหิดลเปิดรับสมัครคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อหลักสูตรระดับปริญญาเอก ปริญญาบัณฑิตชั้นสูง ปริญญาโท และปริญญาบัณฑิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รอบที่ สาม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้ที่สนใจสมัครผ่านระบบออนไลน์ Admission ออนไลน์ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท จี อาร์ เอ ดี ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง ห้า ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง หนึ่ง สาม และ สอง ศูนย์ แปด ถึง สอง หนึ่ง ศูนย์ สกส ขอเชิญส่งผลงานวิจัยทางการศึกษาชิงเงินรางวัลพร้อมโล่กว่า สองแสน บาท สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา หรือว่าสกส ขอเชิญครูบุคลากรทางการศึกษา คณาจารย์ ผู้บริหารขององค์กรการศึกษาทุกระดับและประเภทการศึกษา นักวิจัย นิสิต นักศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ตลอดจนผู้สนใจทั่วไป ส่งผลงานวิจัยทางการศึกษาที่ทำแล้วเสร็จ ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผลงานวิจัยสอดคล้องกับกรอบและทิศทางการวิจัยทางการศึกษาของประเทศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และผลงานวิจัยตอบสนองต่อยุทธศาสตร์การศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เข้าร่วมคัดเลือกเพื่อนำเสนอและประกวดผลงานวิจัยดีเด่น ชิงเงินรางวัลพร้อมโล่กว่า สองแสน บาท หมดเขตส่งผลงานวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันและเวลาราชการ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สำนักวิจัยและพัฒนาการศึกษา สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ต่อ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ และ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หรือว่าทางเว็บไซต์ได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช โอ เอ็น อี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สถาบันทางไกล สำนักงานกศน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เปิดรับสมัครผู้สนใจเพื่อลงทะเบียนเรียนการศึกษาทางไกล รูปแบบการศึกษานอกระบบ ในหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องเพื่อส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาและการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนาอาชีพ สำหรับประชาชนทั่วไป ได้แก่ หนึ่ง ภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร สอง ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สาม การจัดการนวัตกรรมสำหรับผู้ประกอบการ สี่ เซียนกล้อง พื้นฐานการถ่ายภาพ เส้นทางสู่มืออาชีพ ห้า การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ วงเล็บวิจัยในชั้นเรียน และ หก เส้นสร้างสรรค์ ทุกคนทำได้ ทั้ง หก หลักสูตรจะเปิดรับสมัครและลงทะเบียนระหว่างวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยจะรับสมัครทางไปรษณีย์และสมัครด้วยตนเอง ณ สถาบันทางไกล เลขที่ เก้าสองแปด ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา อาคาร ห้า ถนนสุขุมวิท เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ในวันและเวลาราชการ สามารถกรอกเอกสารออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี ไอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วก็สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง หก หก สี่ แปด ถึง สี่ เก้า
และคุณผู้ชมสามารถนะคะแนะนำและติชมรายการนะคะโดยส่งมาที่นะคะ อี ที วี นิว แอท ฮอตเมล ดอท คอม ค่ะโดยเราจะมีหนังสือนะคะจากสำนักพิมพ์ ดี เอ็ม จี นะคะมอบให้กับท่านผู้ชมจำนวนหกท่านนะคะ และช่วงนี้นะคะหมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวการศึกษาได้ทางช่อง ETV แห่งนี้หรือที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี หรือจะชมคลิปข่าวการศึกษาย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มีเดีย ดอท เอ็ม โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันพาฝันปิ่นทองนะคะพร้อมทีมข่าว ETV ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ